สหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2546 มีสมาชิกแรกตั้งสหกรณ์จำนวน 144 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในกลุ่มลูกจ้างชั่วคราวที่ไม่สามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจำกัด สาขามหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ กลุ่มผู้ก่อตั้งจึงริเริ่มการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำกัดขึ้น และดำเนินกิจการมาจนถึงปัจจุบัน จากการดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพในช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่งผลให้การดำเนินงานของสหกรณ์สามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และทำให้สมาชิกมีความพึงพอใจ ต่อการให้บริการของสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง สหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำกัด มีสำนักงานที่เปิดให้บริการแก่สมาชิกทั้งหมด 2 สาขา โดยสาขาแรก สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ อาคารสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำกัด ถนนเส้นรอบมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม และสาขาที่ 2 เขตพื้นที่ในเมือง ตั้งอยู่ที่ ชั้น 2 อาคารโรงพยาบาลสุทธาเวช คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยทั้งสองสาขาสามารถรองรับสมาชิกที่มาใช้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปีพุทธศักราช 2565 สหกรณ์ได้เล็งเห็นถึงปัญหาการทำงานของระบบบัญชีเดิม ที่ไม่สอดคล้องกับบริบทของสหกรณ์ มีการทำงานซ้ำซ้อน เพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่ และความล่าช้าของการอัปเดตข้อมูลในระบบ สหกรณ์จึงได้พัฒนาระบบสารสนเทศสมาชิก MSU Co-op App ขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้ในการพัฒนาธุรกรรมและบริการของสหกรณ์ โดยระบบ MSU Co-op App มีความสามารถในการใช้งานในด้านต่างๆ ดังนี้ ตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกรรมเงินกู้ทุกประเภท ตรวจสอบบัญชีเงินฝากทุกประเภท รายการเดินบัญชีเงินฝาก ตรวจสอบข้อมูลยอดหนี้คงเหลือ หุ้นสะสม ตรวจสอบภาระค้ำประกัน คุณค้ำใคร และใครค้ำคุณ แสดงข้อมูลและรายละเอียดการเรียกเก็บเงินรายเดือนของสมาชิก เรียกดูใบเสร็จรับเงิน ตรวจสอบสิทธิการกู้โดยประมาณ ตรวจสอบยอดเงินปันผล เฉลี่ยคืน แสดงข้อมูลผู้รับโอนผลประโยชน์ในกรณีสมาชิกเสียชีวิต ตรวจสอบข้อมูลสวัสดิการของสมาชิก และคำนวณประมาณการชำระผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอดเวลา สมาชิกสหกรณ์จะได้รับสิทธิประโยชน์ในดอกเบี้ยเงินฝากที่สูงตามประเภทเงินฝาก ดังนี้ 1. ประเภทบัญชีเงินรับฝากออมทรัพย์ 2. ประเภทบัญชีเงินรับฝากออมทรัพย์พิเศษ และ 3. ประเภทเงินรับฝากประจำ ส่วนการให้บริการด้านสินเชื่อ สหกรณ์ได้ให้บริการสินเชื่อให้กับสมาชิก ดังนี้ เงินกู้ฉุกเฉิน ฉ 1 เงินกู้ฉุกเฉินกรณีพิเศษ 2 ฉ 2 เงินกู้ฉุกเฉินกรณีพิเศษ 3 ฉ 3 เงินกู้สามัญ ส 1 เงินกู้สามัญกรณีพิเศษ 2 ส 2 เงินกู้สามัญกรณีพิเศษ 3 ส 3 เงินกู้พิเศษ พ 1 และเงินกู้พิเศษ กรณีพิเศษ 2 พ 2 สวัสดิการต่างๆของสมาชิกที่จะได้รับสิทธิประโยชน์จากสหกรณ์ตลอดระยะเวลาของการเป็นสมาชิก มีดังนี้ สวัสดิการทุนส่งเสริมการศึกษาบุตร สวัสดิการค่ารักษาพยาบาล สวัสดิการสมาชิกเกษียณอายุ สวัสดิการสมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติ สวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกและบุคคลในครอบครัวเสียชีวิต สวัสดิการผู้เป็นโสด สวัสดิการวันคล้ายวันเกิด และทุนในการดำเนินกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับ หรือเนื่องในการจัดให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ อาทิ ทุนส่งเสริมการประกอบอาชีพ ทุนส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเข้าร่วมโครงการสัมมนาประจำปีของสหกรณ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะกรรมการแต่ละชุดได้บริหารจัดการอย่างเป็นระบบเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัลเกียรติยศต่างๆอย่างมากมาย อันเป็นสิ่งที่การันตีถึงการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปี 2564 ได้รับจัดระดับมาตรฐานสหกรณ์ระดับคะแนน 99.48 คะแนน ปี 2565 ได้รับจัดระดับมาตรฐานสหกรณ์ระดับคะแนน 99.50 คะแนน ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัด ได้รับรางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีการส่งเสริมอาชีพให้แก่สมาชิกดีเด่น ปี 2566 ได้รับจัดระดับมาตรฐานสหกรณ์ระดับคะแนน 99.88 คะแนน ได้รับรางวัลสหกรณ์ที่ได้รับการจัดชั้นความเข้มแข็งชั้นหนึ่งระดับคะแนน 93.01 คะแนน ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัด ปี 2567 ผ่านการประเมินความเข้มแข็งสหกรณ์ชั้นหนึ่งประเภทนอกภาคการเกษตร ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัด ปี 2568 ได้รับรางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่น ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศระดับดีเด่น ประเภทสหกรณ์ขนาดกลาง จากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย สหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำกัด ได้ดำเนินงานภายใต้หลักธรรมาภิบาล และมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาการบริการแก่สมาชิกอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กร ช่วยเหลือเกื้อกูลสมาชิก และช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ บนพื้นฐานตามหลักเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และในปีพุทธศักราช 2568 นี้ สหกรณ์กำลังพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มเติม เพื่อให้การบริการที่ตรงตามความต้องการของสมาชิก ผ่านระบบสมาชิก MSU Co-op App เช่น การยื่นกู้ทุกประเภทผ่านระบบออนไลน์ 100% การอนุมัติเงินกู้ผ่านระบบออนไลน์ การออกสัญญาเงินกู้ทุกประเภทผ่านระบบออนไลน์ การจำแนกลูกหนี้เพื่อแยกชั้นลูกหนี้ตามระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ผ่านระบบออนไลน์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะกรรมการและฝ่ายจัดการได้มุ่งมั่นพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เราจะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีความมั่นคง โปร่งใส เต็มใจให้บริการ มีระบบบริหารจัดการที่ทันสมัย